สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพพบกับบันทึกการสร้างไม้บอนไซนะครับโดยบอนไซลูกทุ่ง ประจำวันที่ 24 นะครับ 24 กรกฎาคม 2567 นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับได้นำเอา บอนไซไม้สร้างหมากเล็กหมากน้อยรหัส S006 ต้นนี้นะครับมาทำบันทึกกันนะครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ของ S006 ต้นนี้นะครับ เป็นคลิปที่3นะครับทำมาแล้ว2คลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่3อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเพราะว่า มีความจำเป็นนะครับต้อง <laughs> เปลี่ยนที่อยู่นะครับ โดยจะไปอยู่ที่ อำเภอโขงเจียมนะครับริมแม่น้ำสองสี จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอดีมีทางผู้บังคับบัญชานะครับท่านจะเกษียณอายุราชการในอีก2เดือนที่จะถึงนี้นะครับ สิ้นกันยานี้นะครับก็ กะว่าจะเอาเป็นของฝากนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับท่านนะครับ ไม่แน่ครับเผื่อมีโอกาสได้ทำคลิปตอนไปอยู่บ้านใหม่ ก็จะทำให้พี่น้องดูนะครับ ครับ <coughs> แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมาเอาเขา ลงกระถางจริงกันก่อนนะครับกระถางจบ ก็หลังจากที่ผมริดใบออกแล้วนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับ เริ่มกิ่งซ้ายนะครับ มากิ่งหลังนะครับกิ่งหลัง มากิ่งขวานะครับ กิ่งขวา กิ่งนี้ไม่รู้จะเป็นซ้ายหรือหน้าดี <laughs> นะครับแล้วก็วนไปวนไปตาม ความเหมาะสมนะครับ ส่วนยอดก็ ว่ากันไป <laughs> นะครับ โดยรวมก็ว่าโอเคอยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูการ เปลี่ยนกระถางนะครับ ใส่กระถางจริงกันนะครับ สำหรับกระถางจริงที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นกระถางทรงหกเหลี่ยมนะครับ ขนาดก็เล็กกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ประมาณ40เซนนะครับขนาด เป็นกระถางหกเหลี่ยม40เซน นี่ครับ แน่นอนครับ กระถางทำเองอยู่แล้ว <laughs> โอเค ก็จะมาแต่ง40เซนใช่ไหม ตลับเมตรดูหน่อย ก็คงเอาออกไม่มากนะครับ ใช้ตะแกรงรองสักนิดหนึ่ง กันเครื่องปลูก พังออกไป ใช้ตะแกรงพลาสติก ปิดรู ครับ เห็นเขาทำก็ทำตามนะครับ <laughs> แต่ก็น่าจะ เป็นการ กันไม่ให้ รากนี่คงกันไม่อยู่ กันเครื่องปลูกครับ ไหลตามน้ำออกไปนะครับ แต่ก็ลองซะไม่ต้องมัด ก็คงไม่ไปไหน ลองด้วย ดินขุยมะพร้าว ปุ๋ยคิดว่าคงจะยังนะครับ เพราะว่าไม้จบแล้วนี่ผมในความคิดของผมนะครับ ก็คงให้ปุ๋ยเยอะไม่ได้ เดี๋ยวก็ฟู กิ่งจะฟูเกินนะครับ ลองดูสิ เจ้าด้านนี้เป็นหน้าไม้ เกินไหม มันต้องโชว์นะครับ ต้องให้ยก น่าจะได้นะครับน่าจะได้ ดู ตำแหน่งให้ดี องศาให้ได้ โชว์สันราก เอาออกอีกหรือเปล่า เอาละได้อยู่ โอเคครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางจริงนะครับจาก เป็นกระมังนะครับมาเป็นกระถางจริงกระถางจบนะครับ เพื่อเตรียมที่จะไปอยู่บ้านใหม่นะครับของเจ้า หมากเล็กหมากน้อย S 006 ต้นนี้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ รดน้ำ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ รออีกสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ใบอ่อนก็จะแตกออกมาเขาจะปรับสภาพของเขาเองนะครับ จากที่ผม ทำมาเนี่ย พอเจอกระถางจริงเสร็จเนี่ย เจอกระถางจริงปุ๊บเนี่ย มันด้วย เขาคงจะรู้ครับว่า เครื่องปลูกกับคือพื้นที่ของเขาอ่ะ มัน ไม่มากนะครับดินเครื่องปลูกไม่เยอะ เขาก็จะ ลดขนาดใบของเขานะครับ ปกติมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ กว่าจะถึงเวลาเดินทางนะครับประมาณ2 เดือนก็คงจะ พอดีนะครับใบก็จะคงจะพอดีแล้วก็ดินก็คงจะแน่น นะครับรากก็คงจะเดิน ส่วนของเครื่องปลูกที่ยังอยู่เนี่ยก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำก็ชะล้างออกเองนะครับเวลาเราลด สุดท้ายมันก็จะเป็นการโชว์สันราก โดยอัตโนมัติ <laughs> โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ซึ่งก็เกริ่นไปแล้วนะครับอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ S006 <laughs> ก็ ทำเป็นบันทึกไว้นะครับ จะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่รอดูการทำกระถางนะครับ รอดู ในเรื่องของกระถางนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับมันต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาอยู่นะครับขอเตรียมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมก่อนนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณมากสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ